คือว่าแบบว่านี่แหละ คือคนที่ที่แบบเราเราติดตามมาตลอดเราเราสามารถที่จะเอาแนวทางคือพี่ญาพอวันนั้นแนะนำยังไงเชื่อหมดแหละ
เชื่อหมดแล้วไปทำตามแล้วได้ผลจริง
ใช่ สุดยอดเลยค่ะ
จริงพี่ญาบอกแล้วว่าคนไหนที่มีไม่มีทางหรือไม่มีทาง คือคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงทุกอยู่นะให้มาหาพี่ญาได้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมาซื้อน้ำพริกพี่ญาก็ได้แค่มาถามว่าพี่ญาหนูจะทำยังไงกับชีวิตนี้ดีมันทุกข์มาก
ใช่
เออพี่ญาก็
<chuckles>
แค่พูดอ่ะหนูก็พ้นทุกข์แล้ววันนั้นนะแค่พูดให้ฟังนะว่าคนเรามันจะทุกข์ไม่ทุกข์มันอยู่ที่ตัวเรานะ
ใช่ค่ะใช่ ถูกค่ะถูกจริง
จริงไหม มันจะสู้ได้ไม่สู้อยู่ที่ใจเรานะ
วันนั้นคือมานั่งตั้งสติอยู่ว่าเออตกลงเราจะเริ่มต้นยังไงเราเราทุนน้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่พอพอไปแบบเสียงตอบรับยิ่งกว่าเราคาดอีกอะ
อืม อืม ดี
แบบโอ้ยอะไรเนี่ยแบบ
อืม อะไรวะพี่รูปพี่ญาแค่รูปเดียวทำไมขายดีขนาดนี้
<chuckles> ถูก
อืม
เพราะว่า แล้วแล้วคลิปที่พี่ญาส่งด้วยเขาบอกอ้าวพี่จริงๆด้วยอะไรประมาณเนี้ยลูกค้าลูกค้าในหมู่บ้านอะไรที่เขาเขาบอกดีแล้วหนูจะได้ไม่ต้องไปสั่งออนไลน์อะไรเงี้ย
อ่าเขาจำได้เขาจำได้ อืม ใช่ เขาก็พร้อมจ่ายหกสิบบาทเขาก็เต็มใจจ่ายเห็นไหม
เขา ถูก <chuckles>
เพราะไม่งั้นถ้าสั่งออนไลน์ก็ต้องเสียค่าส่งอยู่
ใช่เขาเต็มใจจ่ายมันไม่แพงเลยนะหกสิบบาทเนี่ย นี่ลูกค้านะคนไหนที่ไปร้านพี่ญาคนรุมร้านเดิมนะเราน่ะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะเราย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว หมู่สาม หมู่สามหมู่หมู่สิบสาม ซอยคลองสาม อันนี้เป็นอบตฝั่งเนี้ยเขาเรียกว่าฝั่งอบตนะอบตคลองสามแต่ว่าบ้านพี่ญาเนี่ยโกดังพี่ญานะพี่ญาย้ายมาแล้วคนไหนไปที่เดิมไม่เจอก็มาที่นี่เลยนะตอนนี้ลูกค้าทยอยมากันเรื่อยๆเราเปิดร้านวันแรกแต่ลูกค้าก็มาเยอะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโกดังกันนะไป นี่นะคนมาที่จอดรถแทบไม่พออีกแล้วเอก เนี่ยดูดิ ที่จอดรถนู่นไงต้องไปเช่าเขาอีกแล้ว <laughs> นี่ นี่ ที่จอดรถเต็มหมดแล้ว บอกว่าซื้อห้าไร่ยังไม่พอเลยเนี่ยตอนนี้ห้าไร่นะที่เราอะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นที่ ที่ประมาณห้าไร่นะคือเรายังไม่ถมไงเดี๋ยวพี่ญาจะถมให้ไม่เกินไม่เกินสิบวันน่ะ
ครับ อืมไป
ไม่เกินสิบวันเนี่ยพี่ญา
เดี๋ยวพี่ญาพาเข้าไปดูในโรงงาน
ไปเข้าไปดูโรงงานเราเลย เข้ามาเลยนี่ดูแต่ละคนดินู่นน่ะนู่นน่ะ ดูลูกค้าเราดิเนี่ย <laughs> ไกลแค่ไหนก็มามาจากไหนมาจากไหน มาจากตลิ่งชันโอ้แต่ละคนนี่ไม่ได้มาใกล้ๆนะ ไปตามไปดูดูหิ้วเด็ดเต็มมือเลยนะ ทำไมเราถึงย้ายไปอยู่ที่ไหนทำไมคนถึงตามไปอะฮะ
เพราะอะไรพี่ญา
เพราะอะไรเหรอเพราะพี่ญาจริงใจกับลูกค้าไงพี่ญาบอกแล้ว
อ๋อ
ความจริงใจเนี่ยเห็นไหมนี่นี่ตามมาดูดิเนี่ยตามมา
<laughs>
อืมไกลไหมไกลไหม นั่นก็บอกว่าไม่ไกล นั่นก็ลูกค้าลูกค้าเราที่อยู่หลังบ้านเราไง
เขาอยู่หลังบ้านยังตามมานี่เลย
เออตามมานี่นี่นี่ เอามาเซ็นชื่อหน่อยลูกค้ามากันไม่ขาดสายนะ มาจากไหนบอกเขาดิ
ข้างวัดธรรมกายเนี่ย
โอ้อยู่ใกล้ๆเองนะดีนะอยู่ตรงเนี้ย
ทำงานในวัดนั่นแหละ
ขายดีไหมล่ะ
ก็พอขายได้อะ
พอขายได้นะเป็นอาชีพเสริมใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่คนที่เขาจะมาสมัครเป็นแม่ครัวนะพี่ญาจำได้
ใช่
วันนั้นจะมาสมัครงานเป็นแม่ครัว
ก็เป็นเป็นทำ น้ำพริกอยู่
ใช่เดี๋ยวพี่ญาโทรตามไปเอาไปขายก็พี่ยาเอาไปขายเองเถอะ
จ้า
จะได้รวย
หาที่ลงอยู่
จ้าไปมา อันนี้คือเรายังไม่ไม่เสร็จนะเนี่ยเราเพิ่งจะเริ่ม คือเราเพิ่งจะเริ่มทำเราเพิ่งจะซื้อปุ๊บเราก็ทำไวไม่ได้ไงเราต้องค่อยๆทำไปทีละนิดนี่นะ อันนี้เป็นห้องเดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าแบบสำหรับติดแอร์ลูกค้าเข้ามาเลือกในห้องแอร์ก็มีอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยต่อเติมไป มามาดูนี่เห็นไหม นี่ลูกค้ามาจากไหน
กรุงเทพ
กรุงเทพโอ้โห
พอดีผมผ่านมาก็เลยว่ามาซื้อไปอ่ะ
หายากไหมบ้านพี่ยาหายากไหมโกดังใหม่
ไม่เปิด จี พี เอส มาสบายเลย
เปิดเปิดว่าอะไร
ก็พี่ญาคนรุม
โอ้เห็นไหมเขาบอกง่ายเห็นไหม
มันก็พามาเลย
จริงไหมง่ายไหม
ใช่
ชอบไหม
ดีฮะ
ดีเห็นไหมเขาบอก
เดี๋ยวชิมเนี่ยถ้าอร่อยเดี๋ยวจะหาซื้อไปขาย
ได้ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
นะ ช่องทางติดต่อพี่ญาที่เราจะสั่งของอย่างเงี้ย
ทักเพจ
อ๋อ
หรือมาหาพี่ญาที่บ้าน
อืม
มาเถอะ อยากอยากให้มา
ไกล มาทีห้าหกสิบโล
<laughs> ก็มาเถอะ <laughs> เอามานี่นะลูกค้าเรานี่ มามาลูกค้านั่งรอเซ็นป้ายอยู่แล้ว เอาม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 า อ๋อเซ็นแล้วเนี้ยเซ็นแล้วเขาจะรอถ่ายรูป เอามาเร็วๆถ่ายรูปก่อน เขาจะรอถ่ายรูปคนนี้รอมานานแล้ว มาอันนี้มาจากไหน
โลกโลก
มาจากพิษณุโลกนะคนเนี้ย
พิษณุโลกถ้าคนพิโลกก็จะเรียก
มาจากพิษณุโลก
พิโลกมาพิ
อืม เขาอยาก คนไหนอยากรู้ว่า เอามาคนไหนอยากรู้ว่าเคล็ดลับว่าทำไมเราขายดีนะ
เออ
ต้องมาหาพี่ญาใช่ไหม นี่นะดูเดี๋ยววันแรกนี่เราเปิดร้านวันแรก
ใครยังไม่รู้
นี่นะอันนี้โซนน้ำพริกเป็นโล อันนี้โซนน้ำพริกเป็นโล มา ฮะ
ไปที่สองแล้วค่ะ
อ่าได้ได้ได้อ่านี่ลูกค้าคือป้ายเนี่ยวันๆเนี่ยเซ็นกันไม่หวัดไม่ไหวเลยนะพี่ญา มาจากไหนหนูอะ
มาจากพฤกษาสิบสองค่ะ
โอเคตามมานี่เลยเห็นไหม
ให้พี่ญาไปรวยรวยนี่อะไร
อันนี้อยู่ที่เก่าเนี่ย
ค่ะ
ตามมาอีก
ลูกค้าเก่าค่ะ
ลูกค้าเก่าเนี่ยขายดีแล้ว
อยู่ตรงไหนก็จะตามไปทุกที่อ่ะพี่ญา
โอเคได้ได้บอกเขาดิกล้อง
อยู่ตรงไหนก็จะตามไปทุกที่นะคะ ตามพี่ญาพี่ญาพารวยค่ะ
เพราะอะไรถึงตามพี่ญาเพราะอะไร
พี่ญาสร้างอาชีพแล้วก็ทำให้รวยได้
โอ้
ค่ะ
ตบมือดิเฮ้ยเฮ้ยก็พูดขนาดนี้แล้วอะ
เย้
เออ ขอบคุณมากจ้าโอ้โหก็บอกพี่ญาพาให้รวย
ขอบคุณค่ะ เยี่ยมเลยเยี่ยมพี่ญาพารวย
คือใครอยากรวยต้องมาหาพี่ญาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นไหม
นี่เลยคนนี้เลยคนเดียวกัน
เออลูกค้าพูดเองนะเนี่ย
ครับ
นี่ไงอันนี้ไปขายกี่ครั้งแล้ว
โอ้มาเป็นสิบแล้วครับ
โอ้ยนี่มาเป็นสิบแล้ว มาเป็นสิบครั้งแล้วแสดงว่า สำเร็จแล้ว
มาตั้งแต่ดินแดงที่ใหม่
อืม อ่า
มาตั้งแต่ขับมอเตอร์ไซค์
คือฉันจะฉันจะตามพี่ญาไปทุกที่เลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
ถ้าพี่ญาไปที่ไหนฉันก็จะไปที่นั่นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ่าเหนียวแน่นมากเลยนี่แฟนพันธุ์แท้ เอาไปป้ายไม่เอา
อ้าวลืมเลย
ครับครับ
ขอบคุณมากเอามาใครยังไม่ได้เซ็นมา
นี่ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเต้นหน่อย
เอามามาโอ้
เนี่ย
ดูดิเนี่ยขนาดเซ็นชื่อยังต้องรอคิวเลยนะพี่ญาเนี่ย คิวทองนะพี่ญาเนี่ยคิวทอง
นี่มาจากกระทุ่มแบนเลยนะเนี่ย
กระทุ่มแบน กระทุ่มแบนอยู่ที่ไหน
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร
โอเค
สมุทรสาคร
มาจากสมุทรสาครนะเนี่ย สมุทรสาครสมุทรปราการนี่เยอะมาก ขายกี่ครั้งแล้ว
วันนี้ครั้งที่สองครั้งแรกเอาไปแล้วเมื่อวันเสาร์
ครั้งที่สองแล้ว อ๋อ เมื่อวันเสาร์ที่แล้วมาแล้วอันนี้มาใหม่คือไม่ได้ป้ายฉันต้องมาใหม่ ฉันต้องมาเอาให้ได้ป้าย
นี่นี่น้อง
ตอนแรกบอกพันห้าก็ได้ใช่ไหม
ได้โอ้นี่วันนี้ซื้อไปห้าพันกว่า
วันนี้
โอ้ซื้อเยอะเลยวันนั้นซื้อมาวันนั้นซื้ออะไรนะวันเสาร์
พันห้า
พันห้าอันนี้ซื้อห้าพันกว่า
ประเดิมเปิดร้าน
อืม
ไปเดิมโกดังใหม่
น้อง
ประเดิม
น้องเป็นเด็กอเนี่ย
เด็กอะไร
เนี่ยเด็กออทิสติกเนี่ย
โอ้ดีมากอันนี้
แต่ คนใต้เหมือนกันนะลูกหลานคนใต้
เนี่ยนะ
อ่า
นครศรีนี่
นัวนะ
ลูกครึ่ง
ไม่หนูอ่ะคนแพร่แฟนอะคนนคร
ผม
อ๋ออันนี้นครอันนี้แพร่
น้องลูกครึ่ง
คนละ
จ้า
ขอบคุณค่ะพี่
โชคดีพี่
จ้าขายดีๆนะรวยๆนะรวยอย่างเดียวไม่ต้องฟังเสียงเพื่อน
อ่างพี่
อ่าไปไปดูไปดูว่าเรามีอะไรบ้าง
เพราะเราย้ายมาที่ใหม่แล้วของเราเยอะนะ
อ้าวเราย้ายมาโอ้ของเยอะกว่าเดิมอีกนะ
เยอะกว่าเดิมเลยนะ
นี่เยอะกว่าเดิมเลยนะ ถ้าใครจะซื้อ ใครจะซื้อเป็นแพ็กเกจแล้วก็มีเป็นยกยกแพ็คก็มียกลังก็มีมีหมดเลยเราอะ เรามีหมดเลยนะแล้วก็ คนไหนที่มีของให้เราฝากขายก็มาได้เลยเรารับขายให้ทุกคนเลยแต่ว่าต้องอร่อยด้วยนะมาไปดูไปดูสินค้าเรา ซื้อยกแพ็คอย่างนี้ก็ได้นี่ไงซื้อยกแพ็คอย่างนี้ก็ถูกนะ ซื้อยกแพ็คก็ได้ นี่ใครจะซื้อแบบนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยขายดีเนี่ยเนี่ย สามสิบบาทใช่ไหม สามสิบบาทพุทรา ถูกมากอร่อยด้วย แล้วก็ก็ไปขายห้าสิบไงไปต่อยอดได้เนี่ย ไปขายห้าสิบ ซื้อสามสิบไปขายห้าสิบ ไอ้นี้ปิดได้ดีเนี่ยมันมันเปิดปิดแล้วเปิดปิดได้ดี มา นี่แล้วก็หมูดิบอันนี้ก็สอนอาชีพเหมือนเดิมนะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็สอนอาชีพเหมือนเดิม นี่ไง นี่ไงทอด หมูดิบเรามีเยอะตอนเนี้ย มีไม่ขาดเลยหมูแผ่นดิบอะมา ตรงนี้สอนอาชีพ อันนี้ยกหิ้วยกหิ้วก็จะถูกกว่ามีแคบหมูมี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 แบบยกหิ้วแบบซื้อแบบเป็น เป็นมันใหญ่ๆก็ได้ยกหิ้วอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม ยกหิ้วเยอะอย่างเงี้ยเราก็ลดราคาให้เนี่ยเนี่ย ถ้าสมมติว่าซื้อปลีกสามห้าใช่ไหมถ้ายกหิ้วสามสิบบาท นี่อันนี้สอนสอน สอนอาชีพเหมือนเดิม ทอดเม็ดมะม่วงเนี่ยสอนทอดเม็ดมะม่วง นี่มาดูดิเม็ดใหญ่มากเลยเม็ดใหญ่เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ ดูเม็ดดิ เม็ดมะม่วงใหญ่แล้วเรามีเม็ดดิบขายด้วยนะ เรามีเม็ดมะม่วงดิบขายด้วยนะมีข้างในโกดังมี มีมีมีข้างในโกดัง เราไปอันนี้เราสอนทอด อันนี้ถ้าใครจะมาซื้อแบบรับไปขายเลยก็ได้นะนี่นี่นี่ อันนี้หมูหมูดิบใช่ไหมหมูแผ่นทอดแล้ว ถ้าใครถ้าใครถ้าใครขี้เกียจทอด ก็มาซื้อแบบนี้ไปถุงละสามสิบแล้วก็ไปขายต่อได้กำไรสี่สิบบาท แล้วก็ไปขายถุงละสี่สิบหรือสี่สิบห้าก็ได้ไม่ต้องทอดเองเนี่ยที่นี่เรามี บางคนก็สั่งเป็นร้อยร้อยถุงเลยนะวันนึงเขาขายกำไรวันละ ถุงละสิบบาทเขาได้กำไรเท่าไหร่วะร้อยถุง พันหนึ่ง เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้แล้วกำไรเป็นพัน
เอาไปขายห้า
ส่วนมากที่อบตมาซื้อไปขาย พนักงานอบตเขามาซื้อแล้วไปขายต่อเพื่อนร่วมงานอ่ะ เนี่ย
ได้กินเลย
ได้กินเลยได้กำไรเลยไม่ต้องทำอะไรไป นี่ลูกค้า โซนน้ำพริกหมดนี่มาดูคนนี้นี่เองนี่คนนี้ไรเดอร์นี่ วันนั้นพี่ยาบอกว่าเขาเขาท้อใช่ไหมเอกดูไหม
ใช่
แค่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เขาท้อแล้วเขาร้องไห้มาหน้าเขาไม่ดีดูหน้าเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ตอนนี้หน้าใสละ
วันเดียวค่ะวันเดียวขายหมด
ใช่พี่ยาแนะนำเขาบอกว่าไงรู้เปล่าหนูเป็นไรเดอร์ใช่ไหมให้หนูนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของบ้านไหนเอาน้ำพริกพี่ยาไปเสนอ พี่ยาบอกว่าขายได้แน่นอนจริงไหม
ใช่ใช่ค่ะ
จริงวันนั้นเขาลงทุนแค่พันกว่าบาท
ถูกค่ะวันนี้วันนี้ห้าพันงบห้าพันกว่า
นะ นั่น
โอ
คือดูห้น้าดิวันนั้นหน้าวันนั้นที่มาเจอพี่ยาวันแรกหน้าเขาเหมือนแบบว่าเขาเศร้าอ่ะ แล้วพี่ยาก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าเราไปส่งข้าวร้านไหนเราน้ำพริก พี่พี่เนี่ยหนูซื้อน้ำพริกพี่ญาคนรุมมาพี่เอาไหมห้าสิบบาทพี่ยาแนะนำเขาอย่างนั้น เนี่ยวันนี้เขาก็ทำได้แล้วเห็นไหม
ใช่ค่ะ
พี่ยาบอกว่าอย่ากลัวถ้าเรายังมีมือมีสองขามีสองมือแสดงว่าเรายังสู้ต่อได้ไม่ต้องกลัวนะ
ค่ะ
จริงไหมพี่ยาพูดจริงไหม
จริงค่ะ
แล้วสำเร็จจริงไหม
ใช่ค่ะ
จริงเห็นไหมหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
วันวันเดียวแบบวันเดียวหมด
หมดเกลี้ยง
คือ เรา ประทับใจที่แบบว่า สามารถเอาเอาป้ายพี่ยาไปให้เขาดูเนี่ยโอ้ยจริงด้วยแล้ว
ใช่แล้วพี่ยาให้ป้ายไป
แล้วเขาดูดูที่ตอนพี่ยาเอาลง
ใช่เขาเห็นเขาเห็นที่พี่ยาเอาคลิป
นั่นแหละค่ะ เอ้านี่ตัวจริงนี่หว่าอะไรเงี้ย
เออเขาใช่ไงเขาแล้วเขาเขาดังไปด้วยเลยไงใช่ไหมแล้วทำให้เขาขายง่าย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออเห็นไหมหน้าเปลี่ยนเลยหน้าเหมือนทุกวันนี้ฉันไม่ทุกข์แล้ว
ใช่ค่ะ
ฉันดีไหมที่เจอพี่ยา
ดีมากเลยค่ะ
มีรายได้เพิ่มขึ้น
นั่น ใช่มีรายได้เพิ่มโดยที่
ถูกค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาเพราะเขาไปส่งข้าวอยู่แล้วแก้วน้ำ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พริกไปไปให้เขาซื้อเขาซื้อง่ายไหม
ถูก ง่ายมากเลย
ซื้อง่ายมากหนูหนูซื้อหนูซื้อหนูไปขายเท่าไหร่
<chuckles>
<laughs> บอกได้ไม่เป็นไร
เหรอ
ไม่เป็นไรบอก
ขายหกสิบ
เอาความจริงน่าน
นั่นหกสิบ
ซื้อสามห้าขายหกสิบสุดยอดตบมือเฮ้ยตบมือดิ
เพราะว่าลูกค้า <chuckles>
ได้ราคาสูงสุดด้วยนะ
ใช่ค่ะคือลูกค้าลูกค้าเขาเป็นคนให้เองนะคะเพราะว่าเขาเขาแบบ
เออ
เขาอยากอุดหนุน
ใช่เขาอยากอุดหนุน
ใช่ เขาเป็นความพอใจว่าเขาเขาสามารถอุดหนุนเราได้แบบเนี้ย
เขายินดีซื้อเพราะเขา เขาชอบตรงไหนรู้ไหมเขาชอบตรงสู้ชีวิตไง
ค่ะ
เราอย่าคิดว่าเราเราอย่าคิดว่าเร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 าทุกข์เราอย่าไปคิดอย่างนั้น
ค่ะ
เราคิดว่ายังดีที่เรายังมีลมหายใจพี่ยาพูดถูกไหม
ถูกค่ะ
ลมหายใจสองแขนสองขาเรายังมีเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ถูก
เราต้องก้าวผ่านไปแน่ๆความทุกข์มันไม่ได้อยู่กับเรานะ
เมื่อก่อนลำบากยิ่งกว่านี้เรายังผ่านมาได้เนาะ
ใช่พี่ยาบอกแล้วความสุขความทุกข์มันอยู่ที่ใจ
เรา ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหม นั่นเห็นไหมหน้าเปลี่ยนเลยพี่ยายินดีด้วยนะ
ยินดีด้วย
แล้วก็
<chuckles>
ครับ
ดีใจด้วยที่หนูประสบความสำเร็จภายในหนึ่งวัน
ถูก
อ่าไป นี่ไงเราขายไม่แพง โรตีกรอบเนี่ยยี่สิบบาทเองเห็นปะ ลูกค้าก็ไปขายสามห้าบาทสามพันร้อยเนี่ยเนี้ยอันนี้อร่อยมาก ไป หืมเนี่ยเห็นหยิบปุ๊บลูกค้าเอาปั๊บเลย ปลาคงปลาเค็มมีหมดนะ นี่เอกปลาเค็มเราเนี่ยนะ สดด้วยแล้วก็ไม่แพงอันเนี้ย ถ้าถ้าลูกค้ามาซื้อที่ร้านพี่ยาขายแค่สองร้อยไง แต่ถ้าขายในออนไลน์สองร้อยยี่สิบห้า ไป นี่ไง อันนี้ก็มีหมูแผ่นหมูแผ่นอันเนี้ย เนี่ยมันมีหมดอ่ะเป็นถุงเล็กๆใหญ่ๆแล้วก็คนไหนอยากซื้อแบบเยอะๆเราก็ลดราคาลงมาให้อีก ไป แล้วเรามีน้ำลำไยตะกี้น้ำลำไยเราถ่ายไปยังอีก ถ่ายแล้วใช่ไหม ครับพี่ยาฝากร้านด้วยนะอันนี้พี่ยาย้ายมาอยู่โกดังใหม่อยู่ที่
ตรงนี้ก็ถาวรแล้วเนาะ
ตรงนี้ถาวรไม่ย้ายแล้ว ไม่ย้ายแล้วพี่ยาจะอยู่นี่อ่าที่เราเองอันเนี้ย
ที่เราเอง
เนื้อที่ประมาณเกือบห้าไร่คงคงจะไม่ย้ายแล้วคงจะปรับปรุงไปเรื่อยๆจนกว่าพี่ยาจะปรับปรุงไปเรื่อยๆมันดีที่สุดอ่ะ แล้วพี่ยาก็จะสร้างแบบว่าอะไร สอนเป็นสอนอาชีพตรงนี้เลยนะแล้วคนไหนหาไม่เจอก็ให้มาที่บ้านเลขที่ยี่สิบหกหมู่สิบสามตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
พิกัดตรงนี้ใกล้ๆคืออะไรครับ
พิกัดใกล้ๆก็คือเลยอบตคลองสามไหม
อ่าเลยอบตคลองสามมาหน่อยนึง
อบตคลองสามอยู่หมู่เก้าพี่ยาอยู่หมู่สิบสาม
อ๋อ
นะ อยู่
ก็ถ้ามาไม่ถูกก็มาที่อบตแล้วถามหาร้านพี่ญาคนรุม
อ่าใช่ถ้ามาไม่ถูกก็กดปักหมุดมาว่าอบตคลองสามแล้วก็ อบตคลองสามมันจะอยู่หมู่เก้าพี่ญาอยู่หมู่สิบสาม
อ่าเลยมาหน่อยหนึ่ง
อ่าหรือไม่ปักหมุดว่าพี่ญาคนลุมโกดังใหม่
อ่า
นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมพี่ญามาตลอดแล้วก็
เดี๋ยว
ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่สนับสนุนพี่ญาจนมีวันนี้คนไหนไม่มีอาชีพไม่คือตันน่ะมาหาพี่ญาเลย คนไหนคิดไม่ออกมาหาพี่ญาคนไหนไม่มีอาชีพมาหาพี่ญาคนไหนทุกข์ก็มาหาพี่ญาแต่พี่ญาไม่แจกเงินนะแจกแต่อาชีพอย่างเดียว
อยากให้กำลังใจให้กำลังใจหน่อยครับ
ขอบคุณ ให้กำลังใจทุกคนนะคนไหนที่ท้ออยู่นะ อย่าคิดว่าเราอ่ะท้ออย่าคิดว่าเราทุกข์ถ้าเราคิดว่าเราทุกข์เราจะไม่มีทางออกคนไหนท้อให้ก้ามผ่านความทุกข์ไปแล้วก็คิดว่ายังดีเรายังมีมือถ้าเรายังมีมือสองข้างมีขาสองข้างเราไปต่อได้แน่นอน นะขอให้ขอให้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้แบบว่าให้มีกำลังใจเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคนอื่นให้กำลังใจให้เราไม่ได้เราต้องให้กำลังใจตัวเองเท่านั้นถึงจะเดินต่อไปได้ ไป